สะดวกมากเลยครับ ใช้มือจับฟองน้ำในการเคลือบสีรถก็ ไม่เลอะมือครับ แล้วก็ทำให้เราออกแรงกด แรงขัดนะครับ ในระหว่างการเคลือบสีได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แต่ขอแนะนำ วิธีการติดนะครับ มือจับฟองน้ำกับตัวฟองน้ำนะครับ ที่จะมีหลายรูปแบบงั้นตัวมือจับฟองน้ำนะครับ ที่เราจะ เจอกันว่ามี ตัวติดเนี่ยมีอยู่2แบบก็คือว่าเป็นที่แบบหนามเตยเวลโคนะครับ แล้วก็เป็นแบบที่เป็นตัวพลาสติกเลย ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหนาม ที่เป็นพลาสติกเลยนะครับ แต่ที่เรามีอาจจะเห็นกันบ่อยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเวลโคหนามเตยอย่างนี้นะครับ คือ ผมเริ่มตัวนี้ก่อนเลยก็คือว่าตอนที่เราใช้ครับ ถ้าเราแปะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่นะครับ ขั้นตอนง่ายมากเลยก็คือ เราแปะลงไปบนฟองน้ำก่อนแล้วบิดซ้ายขวาครับ เพื่อให้ตัวของเนื้อ ใยของตัวแผ่นแปะนะครับ ไปเข้าไปแทรกใน ร่องของฟองน้ำดังนั้นตอนที่เราใช้แล้วเนี่ย มันจะอยู่ได้แน่นขึ้นนะครับ ต่างกันตอนที่เราแปะปุ๊บ อย่างนี้ มันก็อาจจะ เหมือนจะหลุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา บิดซ้ายขวาให้มันแทรกเข้าไปก่อนนะครับ นี้ก็อยู่ได้ เขย่าก็ไม่หลุดอย่างนี้นะครับ แน่นเลย ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นใยผ้าแบบไมโครไฟเบอร์ครับ อาจจะแทรกได้ดีกว่าด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วที่ติดได้แน่นมากที่สุดคือ ถ้าเกิดแผ่นแปะครับ เป็นลักษณะเป็น คนละเอียดแบบ หัวขัดฟองน้ำแบบนี้ครับ ตัวมือจับเนี่ยจะติดได้แน่นมากเลย กดไปปุ๊บ เดี๋ยวได้ยินเสียงแควกๆเลยครับ แน่นมากครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สำหรับในการแปะและการขัดที่ในรอบสูงอยู่แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้งานแล้วก็เวลาที่เคลือบก็จะไม่หลุดมือนะครับ ง่ายด้วยแล้วเราตอนน้ำยาเคลือบสีก็จะไม่เลอะมือเราด้วยนะครับ ถ้าอีกแบบหนึ่งที่เป็น แบบพลาสติกเป็นหนามแบบนี้ครับ เวลาที่ใช้เหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกันคือ ตอนใช้ครับก็แปะลงบน ฟองน้ำแล้วบิดนิดนึงให้ตัว ตรงนี้ก็จะมีหนามนิดๆนะครับ เป็นแฉก ก็บิดเข้าไปครับ นี่ครับ แน่นเหมือนกันครับ ก็จะมีสิ่งที่จะ แนะนำครับถ้าตัวสำหรับรุ่นหนามเนี่ยมาติดบนใยผ้าตอนที่ดึงนะครับ ตอนติดเนี่ยแน่นเหมือนกันนะครับแต่ตอนที่ดึงอาจจะต้องค่อยๆดึงนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใยผ้าอาจจะเป็นขุยๆได้ครับ อันนี้เหมือนกัน นะครับ นะครับ เวลาที่ดึงนะครับ ต้องค่อยๆดึงนิดนึง นะครับถ้าเราเกิดเราดึงแปลกอย่างนี้เลยมาปุ๊บเนี่ย ผ้าก็อาจจะเป็นขุยๆครับ เพราะอย่างเช่นผ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นขนละเอียดหน่อยเนี่ย เราก็อยากจะให้ผ้าเนี่ยในการที่ขัดหรือถูน้ำยาเคลือบสีเนี่ย ผิวเรียบนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ